ุริสธรรมมสาริสัทธาเทวะมนุษา์นำพุทโธพระวาติพุธะมหาธรรมราชาเพชะปุระมหิิกาสเพเตอนุรักขันตุโรคเยนสุเขนจะเอเตนสัจจวเชนะ โสติเตโหตุสัพพธาพุทธมหาธรรมราชานุภาเวนะพุทธมหาธรรมราชติชสาทุขโรขพยาเวลาโสกาสตุตุปัตถวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเิสตโต ชัยยสิทธิลาพังโสธิภักขยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังอุทีเจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิพระวันตุเตมพระพุทธมหาธรรมราชาทรงเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านเมืองเพชรบูรณ์ทรงอภิบาลรักษา ชาวประชาให้ประราทุกโศงโรคภัยและอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยสัจวาจาที่อ้างถึงองค์พระพุทธมหาธรรมราชานี้ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกเมือ่อเทิน sak khi kami je Hiih kar dan dariwi ทุมิเกตเตียมาเจายันตุเทวันชาลตารวิสมียักะคันทมปานาันติทัธอตาสันทีเก่ มูนีวราวะจนังสานทวมิสุนันตูธรรมะสันกะรูอายมพะทันตาธรรมะสันกรูอายมพะทันตา ัดสักวันกังรออายมพัดตะทันยันที่พิสวนพระความือข้าพระเจ้าทางสิบนิ้วขอยกขึ้นระหว่างคิวขอสัรเสริญเจริญพระคุณ ถึงคุณพระบิดอนยี่สิบประมาณดาสิองคุณแม่พระโพศสาสิบก้าคุณพระพุทธเจ้าห้สหคุณพระธรรมเจ้า38ประสงค์สิบเตียงระฐรณียี่สิบพระคงคาสิบองพระเพิงหกพระพาเย็นคุณอักษร4สอคุณอักขระสามสิบสาคุณประยานทั้งสิบที คุณตะวาดคุณปตวาดคุณมิตวาดคุณดวงแก้สามเะิกการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศินสิบคุณศสองร้อยีสิบเจ็ดคุณมัตสีคุณผลสีพรนิพานนึ่งจงรวมกันเป็นคุณบระณวะโลกุตละธรรมด้วยเดชาข้าพระพุทธเจ้าจะประทําการติ่งใด ขอจงให้ประสิทธิอีกทั้งคุณปรืศีนารอดปรืศีนารายปรือีตาบัวปรืีตาไฟปรศีปรายกดปรีโคดมปรืศีสมมิดปรือศีผู้มีอิทธิฤทธิทั้งร้อยแปดพระองค์ผู้ทรงฤทธาบารมี อีกทังคุณพระอินพระพรหมประยมประการพระนารายณ์อวตานทันทา้าจตุโลกบาลทั้งตีพระมาตุลีพระพูมมเจ้าที่เจ้ากรุงพรลีเป็นที่เคารพนับถือแห่งฟูงชนพระตถาพนคุณพระพุทธเจ้าทั้งสามสิบท่าน,นเป็นบาร,รมี คุณธรรมทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันคุณประทาษคาถาคุณพระสถูกเกดีพระทีมหาโพนร,รงโรจชจรวานพระธรรมวิหารสีทั้งลายคุณระโมันราณคุณพระสารีบุตรคุณบริรุษคุณพระอุปคุถทระ พระคำว่าปฏิปฏินิสิงหีคุณเล็กคุณยางคุณพันคาถาคุณว่านและคุณยาคุณตระกุดพิศสมอคุณาพาประเจียดและมงคลพระมหาศาสตราเรื่องเดชวิเศษสุดขอจงให้ประสิทธิอีกทั้งคุณประทิศหกประการทิ่พาพระคารแปดพระเจ้าเ0 พระพุทธเจดผรหัสสวัดีสิบเกพระราหูสิบสองรสุกีสิบเอ็คุณพระเกศเก้าคุณพร,ร,ระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้เคยอุบัติขึ้นมาขอจงให้ประสิทธิสิทธิกิจจังติธิกรำมังทิธิการยิยงตถาคโต เตติเตโชเชโยนิจังติถิลาโพนิรันตรังสัพพโสทีพระวันตุเตวันทิตวังอริยาปาทางเมักกริยาจำพินทียังสัพโตสังวินาสันติตรีเทพยาวิโยทิยมังมหีสุรางปดาวัง วสโสธิเทวิตสัสพวันิปยาสังเขมันตุมารสิทธิโอมพระภูมบตรณีกุมภาลีตรังปพะยะปริวารนเอหิสัทธายาคาลฉันตุอริพุลชันตุตมวายะ นามิติรสาณาโคปทวียังบริภารตตวเอหิสุขสัมปติสัมพทานปริมาทิสังตระโทยะมหาราชาทิสาภาเคติภิตุเมอนุราคันโตโรคเยนาสซเคเนจาอาคเนสมิงคำดาโพจยมหาราชาน ทิตฐาภเกเตปิตุมเฮอนุราคันโตโรกเยนาสุเคเนจ่าทาคินาสมิงวิรุณหกโจะมหาราชาทิสฐาภเกเตปิตุมเฮอนุราคันโตโรกเยนาสุเคนจาหอปฏิสมิงเทวาจามหาราชา ทีสะภาเกตปิตุมเหนุรักขันโตอารุคเยนาตุเขนะจาปาฏิมัสเมิงวิรูปโคจัมหาราชานทิสะภาเกตปิตุมเหอนุรักขันโตอารุคเยนาสุเคเนจาหายัสมิงนาคราชาทิสะภาเกตปิ

อะระหะกะเยนะสุขเขนะจาสุปะเกียรติลัญชนะสัมปันนังอริพุผลชันทุโอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิ หัวปริสัมิงทิสะภาคิจตารุทิวมหาธิวันจันโทจากตรีโอจากอินโทจากปรมโนจากเสทรธีทางบวทะปัสนาธรรมปัสนาสังฆปัสนานบัวคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาน อิสัมมาคันโตะขัลฉันตุริพุลชันตุเทีโตจาระโคจกเทวะเสโทจธกเทวะปุรยโคจังวานที่ตังวานติทังวานิสิลนังวานสัยานังวารติงวานทิ่วังวานสัพพธาตังรักขันตุมหาเทวานที นมโนมนามัสสะอธิปรติงค่าแต่พระสิทธิพิสิสิสุนทรัตนางที่คุณอดุญ,ญาเทพมหิธิมหิสวราธิปรดีงรมปรเมสุราสาพวรสริดดำรงศักและอีกอารวัชรหัตวัชรินบินสุทัพทิพะยเะทวราช และมอนิวาตรักษาสัปดาพิธีเลิกในภูมิโลกนี้และกอกาลบัดนิขาาราพุทธเจเ้าจะกระทำพิกรรมบูชาเยาวิธีตามคติประเพณีบรรพภิสัยจาริตโบราณขอเดชานุภาพปิณิหารสภานธรรมสุจริต มหิธิเทพตุระองค์จงประสาทประสิทธิกิจในพิธีังทสวงเทพรักษาพระพุทธมหาธรมราชาเทพรักษาบัวชนีสถา,านในเขตวัดรไรภูมติตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูร์จังหวัดเพชรบูร์ให้ได้โดยสรนุภาพ ขอพรท้าวสัจนายเทวราชบรมมสรกุาลขอพรบรมิสร,รมหิสวรสุรีสีบรมมหิสวราธิปไตยไกรลาชขอพรท้าวเตดุเทวราชโลกกปราธิปววรวิสินขอพอเรเทพเรืองฤทธิทิพยสถานทั่วมอญ สัพพะนาลจักระวานภูมิภพไกรวันสัพพะเกาะละโมฝะังอร,รันรุกขาวรีสิงคอนชนรากาศดำเนินหนหาวสถานพิมารมาตอมรทิพยะเทวสำนักขอพรเทพสุรารักอันศักดิ์สิิ์จงทรงเทวกรุณาเชิญช่วยอภิบาล บำรุงรักษาในศาสนสถานแห่งนี้ซึ่งฝ่ายวัดมีท่านรักษาการเจ้าอาวาสประมหา,ขารข้าอารมณ์ชาญชิตวิชยโยตลอดจนทางท่านผัวเป็นประธานพิธีในสารยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัด เพชรบุรตลอดบรรดามีท่านพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลายให้เกษมสุขสำราญหัลไทยเรียบทุงเมืออัตเถรชัยยะโรหาริติวังชัยยะรมาตการตะกังตรียะจัลทิมาอาปโยยะ เอวาปทิวิจเตโชวาตถาคามาวรุณามเอวาโสโมจะยัสสาสหเมตตากรุณากาอิกาอรักขตาเทวาญัสติโนนามัสสะมะสวัติคุงตัว สัพพะทุขาวินาสันติสัพพะพยาวินาสันติสัพพะโรคาวินาสันติสัพพะอุปัถวะวินาสันติสัพพะตุลิมิตตาวินาสันติสัพพะอวมังคลาวินาสันติพุทธเตเจนะธรรมเตเจนะ सङ्खतेजेन इन्द्रतेजेन हिवतेजेन तिवातपतिरतिमा भाति चन्दिमा सनतो कतियोतपति ह्यायीतपति ब्रह्मणो अथ सफा महोरथं पुत्रो तपति ते च ณโอกาสนี้กระผมขออนุญาตเรียนเชิญนายสรัญยูมีทองคำท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เป็นผู้อ่านประกาศสังเวยเทพพญดาณโอกาสบันี้เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ นมามีอายตุปโคโตเทวสังคายโยข้าแต่เทพนิกกรอมรพงมินอมบรินสราธิราชซึ่งสถิตที่พิยสถานีิมานมากเมืองสวรรค์ช่องชั้นช่อก,การม,มาผจอรอีกเทพอันนีมหิศรสัปดเดชซึ่งสถิตอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาลอีกเทพอันอยู่ในอากาศที่มานอีกเทพทุกสถาน ทุกแห่งผลเป็นต้นมีเท้าทัตตลดเท้าวิรุลหกเท้าวิรุลปักเท้ากูเวรุราาเทพมีอำนาจอันเดืองนิดสิทธิษัตดิ์ทั้งพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองผู้เลืองนิดอีกเทพที่สถิตทุกแว่นแคว้นแดนทะวีปน้อยใหญ่ไต่โลกธาตุเชิญเสด็จมารับเครื่องสังเวยปริกรรมอันข้าพเจ้าน้องนำถวายขอนมาสนมสัสก,การ อระไวทัตภูมิทิปดีผู้มีมหิจริตจงมาสถิตเป็นเิ่งมิตรอยู่ยังอาจอันปูราดวิจิตบรรจงสู่มณฑลตำแหน่งที่ข้าพเจ้าตกแต่งถวายเพื่อความสบายมงคลจเจริญขอเชิญท่านจงปราโมทโปรดรับเครื่องพีพีกรรมสังเวยจงมีเมตารับเครื่องบูชาทั้งมาลาและทุกเกียนอันข้าพเจ้าจำนงเรียนน้องถวาย ขอสัตว์อุป,ปะะัตทววันตรายอย่าได้มีมาแพร่ผ่านขอบเขตณวัดไตรภูมิแห่งนี้ตลอดจนผู้เข้าร่วมพิธีขอให้ท่านจงให้สีสวัสดิ์แก่ข้าพเจ้านายสลัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และพุทธศักดิ์สนิกชนทั้งหลายที่มาร่วมกันสร้างบุญบรารมีณสถานที่นี้ให้กเกษมสำราญสถาพร จงเจริญมายุบรลุกดังปรารถนาทั้งโลคาอย่าได้แพผ่ผ่านอย่าให้เกิดการเดือดร้อนจงสถาพรเป็นสุขทุกเมื่อเทินโคนโตเทวศาสนังข้าแต่เทพยดาทั้งหลายผู้ฝักไฟดูแลพุทธศาสนาเทพศรัทธารักษาพระธรรมรับพิธีกรรมเครื่องสักการะตั้งปริยาณอยู่รักษาพระพุทธศาสนาให้ถาวร จึงมหิสสอนเทวริธ์เข้าสิงสถิตปูชนีสถานอุโบสถวิหารกุติศาลาองค์พระพุทธมหาธรรมราชาพระพุทธปฏิมาพระธาตุเจดีต้นโพศรีหอพระไตรย,ยังอนุภาพทั้งหลายให้อุบัติแก่พุทธบริษัทเป็นปาฏิหารเพื่อยางมู่มารมุ่งทำลายให้ห่างหายจากอารามและนำศรัทธาทัน แกบุคคลที่มุ่งมนเข้าค้ำจุนเป็นหลักชัยบำรุงไว้เพื่อลูกหลานเป็นปูชนียสารอันศักดิ์สิทธิ์ให้บัณฑิตได้บูชาเกิดศรัทธาศึกษาธรรมพากันนำออกสั่งสอนประสงนิกรทุกท่วนหน้าทำให้พระาศาสนาอยู่ถาวรข้าขออัญชุลีกรขอนมัสการเทพผู้ดูแลปูชนียสถานทุกพระองค์จงเสด็จมาด้วยเทวฤทธ เข้าสถิตประทับยัางมนทิตมนทลพิธีรับเครื่องทีเทวะส,สักการะมีโภชนาหารเครื่องกายาผลพฤกษาอมาลามาลัยข้าตอกดอกไม้หมากภูบุรีเครื่องสูงใบสีสวง,งานลงเนยขอชมเชยพิธีวงสวงจัดขึ้นทั้งพวงเป็นเทพภูชาขออัญเชิญเทพ,พย,ยดาอันศักดิษ์ จงเนมิตให้ข้าพเจ้าและคณะเจ้าภาพประสบความสำเร็จสมหวังที่ตั้งปณิธานทุกสิ่งทุกประการเถินสิทธิกิจจังกิจอันใดควรชอบได้ประกอบก่อสร้างกิจนั้นอย่ารู้ล้างรู้ได้ดังประสงค์เทินนาสิทธิกรรมมังการใดหัทไทปองฉลองพระเดชเจ้าล่าอย่าเลิกอย่าโรยช้าสิทธิได้พันพันเทินนา สิทธิการิยะตะถาคโตพระศัพพันยูตัสรู้จบมานสยบหลีกแล้วขออุปัตติทะวะยันตรายจงแค้วคาดพ้นภูนเกษมแลนาสิทธิเตโชชโยนิจังเดชเรื่องปรากฏผู้ทรยศปองร้ายจงคันไลแตกพ่ายฝ่อพ้นภยัยพานเถรลาสิทธินิรันตลัง ราชลาบทุกสิ่งอันใดๆจงหลั่งไหลหล่อล้นดังหนึ่งนาทีท่อทานท้นอย่าสิ้นสูญสุดเลยนาสัพพะสิทธิเขวันตุโวสัพพะพรจงประสิทธิ์แต่ข้าพเจ้าและคณะผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านทุกครอบครัวอย่าช้าให้สำเร็จสำเร็จสมดังข้าพ้ำร้องให้ฉนี้้เพิน ในขณะนี้นายสรัญยูมีคาคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานพิธีในกรณากราวโงการสังเบยเทพที่สถิตร,รักษาองค์พระพุทธ,ธรรมหาธรรมราชาเทพสถิตร,รักษาวัดวารามอิวบสถพระเจดี กุฏิวิหารศาลาใน,ราานาพระพุทธศาสนาทุกพระองค์ขณะนี้ปีธางทงเพลงนั่งกินนะครับสักครู่นหนึ่งจะได้เรียนเชิญท่านประธานท่านผู้มีเกียรติในการโปรยเครื่องหอมท,ทั้งเก้าชนิดที่ เครื่องบ่งสวงนะครับ